นมาคุย ตื่นมาคุย
เช้านี้เราขอต้อนรับนะฮะน้องสาวผมนางเอกที่สวยมาก
My baby
สวยมาก
ยืนสู้ ยืนสู้
สวยมากดูสิว่า จิ๊บจะสู้ได้หรือเปล่าแจ็คจิ๊บกิ๊บจะสู้ได้หรือเปล่า
เอาพุงสู้เอาพุงสู้
โอ้ถ้าแค่เห็นแค่ขาเขาก็ชนะแล้วครับ
ฮะ
โอ๊ย
ขาเขาสวย
ต้อนรับเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
ขาเขาสวยมาก
ปูไปรยา
Hey baby
นี่โอ้
เดินมาสวยๆเดินมาสวยๆ
ย
ก่อนก่อนคนท้องก่อนก่อนคนท้องก่อนอ่ะโอ้
เออ กอดคุณท้องก่อนนี่ไปเชิญเฮ้ยไม่ต้องเลย
เอามามามาต่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ท้องค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ นี่ไง
นั่ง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 บนตำแหน่ง
โอเค
สวัสดีครับพี่ปู
นางงามเออ
พอปูยืน
ครับ
กิ๊บเหมือนคุกเข่า นั่งดีกว่า
ครับ
คุณไม่ไปวิ่งมาราธอนแบบเขาล่ะเขาวิ่งเยอะออกกำลังกายไง
ผมวิ่งไหวไหมล่ะ ให้ผมคานผมยังเหนื่อยเลย
ปีนี้ต้องปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีของปูไปรยาอีกแล้ว
ครับ
เออ
เพราะว่า
ผม
ที่รัก
หลังจากปีแล้วได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเอาชนะใจตัวเอง
ใช
นะปีนี้ปูเนี่ยก็บอกเลยว่าตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาโอ้โหเห็นออกอีเวนต์เยอะมาก
่
ค่ะ
เนาะ
แอบยุ่งนิดนึง
มีมีว่างแบบนอนเฉยๆอยู่กับโน้ตอะไรบ้างไหม
ไม่มีอ่ะสองเดือนที่ผ่านมานี่คือเกือบทุกวันเลยค่ะ
เออ
เออ แล้วแบบอยู่ก็แบบดูแลตัวเองด้วยนะ มีไปวิ่งมาราธอนอะไรตื่นเช้ามากเลยปู
เช้าค่ะเช้าจริง แต่ช่วงนี้ต้องซ้อมออกแดดนิดนึง
โอ้
เพราะว่าอาทิตย์นี้วันที่ สิบเก้า ปูไปงาน Outdoor Limited ของอมรินทร์รีเลย์ไตรกีฬา
เออ ไปกีฬา
โอ้ตายแล้
เป็นแข่ง
กี่
วจะไปไกลไต
เป็นทีม ไม่แต่เป็น
กิโล
กีฬา
ทีมค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งว่ายน้ำมีคนหนึ่ง คนขี่จักรยาน แล้วคนหนึ่งก็วิ่งเป็น
อืม
อยู่
ปู
เออ
วิ่งใช่ไหม
ปูวิ่งใช่ค่ะ กลางแดดเลยค่ะเก้าโมงเช้า
แรงบันดาลใจที่ผมได้จากปูคือเขาจะตื่นมาตอนเช้าแบบไม่มีข้ออ้าง
เขาตื่นเช้ามาก
ครับ
รู้เปล่าว่ามนุษย์เราอ่ะเราติดนิสัยว่าตื่นมาแล้วขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง
ห้านาที
อย่าเลยขอนอนอีกห้านาที
เออเออเออ
มันคือสันดาน
ไม่ด
ใช่
ที่เปลี่ยนีได้ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นแค่นิสัยในการทำงานของคุณนะ
เออ เออ
คุณก็แบบตื่นเลยนี่แบบผู้หญิงคนนี้นี่สุดยอดมาก
ใช่ต้องตื่นต้องทำ
ไม่แล้วทำให้เขาสวย
ลืมตาลุกเลยไม่นอน
แล้วทำให้นางดูสวยมาก แล้วอยากรู้เคล็ดลับสวยแบบสวยแบบภายนอกแบบปูไปรยาเป็นยังไงทำยังไง
ก็จริงๆคราวที่แล้วที่ปูออกรายการปูบอกว่าปูทาน Nola Health Acai สี่ร้อย ซึ่งเป็น acai
ใช่
ครับอ่า
berry ซึ่งปูก็ทานจริงๆทานมาตลอดมาสามปี
เออ
อ่า
เออ
แล้วตอนนี้ปูก็เลยมีมาสของ Nola Health
อืม
ซึ่งมันก็เป็นสารสกัดจาก
เออ
acai berry
อ่า
เออ
แล้วก็มี Korean Angelica ซึ่งมันเป็นเป็นสารที่อยู่ในมาสเกาหลีหลายๆแบบใช้ดี
เออ
เออเอ
มากเลยปูติดมาเลยเออ
อแล้วก็มาสหน้าไว้อย่างนี้เหรอ
มาสหน้าไว้คือก่อนถ่ายหนังโฆษณาก่อนออกรายการ
อืม
เออ
ก่อนออกงานปูจะมาสปูเป็นคนที่ชอบอะไรธรรมชาติไม่ค่อยชอบนวดหน้า
ใช่ใช่ยูชอบอะไร
อืม
ใช่
แบบธรรมชาติมาก
มาสก์มันทำให้อะไรบ้างเออรูขุมขนปิด
เอายูยูยูไปดูดีกว่า
ไปดู
รู
ไหม
ไหมมา
ขุมขนปิดหรือว่ายังไงนะ
ไปไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปูยืนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นเราจะได้เห็นหัวเราหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอา
อะไรจะให้เห็นอะไรนะ
ได้เห็นหัวเรานิดนึง เห็นหัวไง เดี๋ยวไม่เห็นหัว
อ๋อ
ไม่อยากยืนใกล้เหมือนกัน
เรา คืออยากจะอยู่คุยใกล้ๆกับเพื่อนแต่ว่าไม่ได้ไง ก็อยู่ไกลๆหน่อยเออ
คือมันเป็นมาสไบโอเซลลูโลส
เออ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นมันใช้ยาสายใยนาโนมันละเอียด
อืม
เออ
มาก
อืม
แนบชิดกับรูขุมขนหน้าเลย
อืม
ครับ
มันจะแบบชิดแบบเนียนเลยใช่ปะ
ใช่มาสสี่แผ่นเท่ากับใช้ครีมกระปุกหนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
จริงๆปูปูใช้จริงปูติดใจมากเลยถ้าถามแบบช่างแต่งหน้าทุกคนปูได้เลยก่อนปูแต่งหน้าปูจะโบก
ฮะ
แล้วต้องแล้วต้อง
มาก่อน
ไว้กี่นาทีอะคะ
เออนานแค่ไหนอะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่ข้อที่ดีดูนะคะ มันไม่ต้องนอนนิ่งๆ ไอเป็นคนอยู่ไม่สุขก็รู้
เออ
ครับ
อยู่แล้ว เวลาแบบคือ
เออ
ใช่
ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
เออ
ทำนู่นทำนี่เออ
มาร์กหน้าปุ๊บคุยงานได้เดินทำนู่นทำนี่ได้เต็มที่
เออ
เอออันนี้ดี
เลยไม่หลุดออกจากหน้า
เออ
เออเออ
ใช่ทุกทีค่ะไม่หลุด
อย่างนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่
ก็มี acai berry เป็นส่วนผสมหลัก
ครับ
ครับ
เพราะว่า acai berry มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
ฮะ
อืม
ที่สุด
ในโลกนะฮะ
ถ้าใคร ในโลกค่ะ
ในโลกเลยเห
สูงที่สุด
คือ
รอ
ในโลกนะครับ
ถ้าทั้งทานด้วยทาด้วยจะดีมาก แล้วก็มี
ฮะ
Korean Angelica ซึ่งเป็นสารสกัด
ครับ
มาสที่อยู่ในมาสดังๆของเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ
เหรอเหรอเหรอ
ครับ
อืม
เออแต่ว่าแบบบางทีเราไม่รู้นะสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อเนาะมาสแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแป้งก็ยังผลักออกมาอยู่นั่นไม่ได้แบบบำรุงอะไรทั้งนั้นเพราะว่า
อืม
ใช่
บางทีเนื้อของ
มาสใช
มาสด้ว่ยเออสำคัญ
รู้เปล่าว่าอีกวันหนึ่งที่ปูมาออกรายการแล้วพูดถึงอาไซเบอรี่ก็คือพูดถึงอาไซนี่แหละนะโอ้โหคนถามวู้ดดี้เยอะมากคน
อืม
ปูว่า
ถามวู้ดดี้เยอะมากว่าไอ้เรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ถามว่าทำไมปูถึงสนใจ
อือหือ
ปูว่ามันดีจริงๆนะเพราะปูเพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
แล้วปูรู้สึกว่าโอเคนอกจากหาหมอแล้ว
ฮะ
ปูก็ทาน acai acai berry เพิ่มโดสขึ้นมา เ
ครับพี่
อืม
พิ่งไปอาทิตย์ที่แล้วเองแล้วปูรู้สึก
เออ
เออแล้วดีขึ้น
ว่าปูดีขึ้นนะคะ
เห็นว่าถ้าทานด้วยมาร์คด้วยพร้อมกันมันจะยิ่ง
ที่เป็นคน healthy เนาะ
มันจะยิ่งใสใช่ค่ะ
ช่วยกันใช่ไหมคะ
แล้วปูเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องสุขภาพอยู่ก็รู้อยู่แล้วก็เลย
เออเออ เออเออ
ใช่
สิ่งที่เลือกใส่ร่างกาย สิ่งที่เลือกทาหน้าใช้กับหน้าเนี่ยปูค่อนข้าง
อืมอืม
sensitive กับมันมากก็เลย
เดี๋ยวสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมานะเอาใหม่นะอาไซเบอรี่ทานเพื่อ
ใช่ใช่
acai berry ทานเพื่อให้ชะลอวัยผิวสวยใส แล้วก็
อ่า
อืม
สุขภาพดีขึ้น และถ้าทาก็ทาเพื่อใส
ค่ะ
ใช้มาส
อ่า
อืม
เพื่อใส
อืม
แล้ว
อ่า
ทานได้ทุกวัยทานได้ทุกวัยใครทานได้บ้างครับ
ก็มาสหน้าให้ใส
ทานได้หมดเลยค่ะ
ทานได้หมดเลยนะฮะอ่า
ค่ะ
มันก็เลยจะดีนะเพราะออกกำลัง
เยี่ยม
แล้วหน้าเนี่ยไซส์เนี่ยเอ่อใหญ่พอๆกับหน้าแจ็คไหมครับ
กายไปด้วยแล้วอะไรด้วย
อ่ะก็ลองได้ครับลองได้
ไม่จะแกะอันใหม่ให้เลยดีไหมจะได้
จัด
เออ
จะ
ไปครับ
เออไป
ได้
ไปมาร์กเลย
จัดไป
สอนวิธีใช้
แต่
รีบไปเลย
มาส
อีกวันหนึ่งเราไป
แจ็ค
เออ
เนี่ย
เราไปที่กองถ่าย
อ่า
เออ
โฆษณาเขา
นี่เป็นบุญของแกนะ
เมื่อวานนี้ก็พี่เจโซดาวันนี้ปูไปยาโอ้ยแหลมเลยชีวิต
ปูมาร์กให้ เอ อฟินนะจะจะบอกให้บุญของแก
ไปกองถ่ายโฆษณาเขามาร์กหน้าก่อนแต่งเขา
เออ
เขาเขาบอกเครื่องสำอางมันติดหน้าเลย
ใช่ถ้าสมมติว่ามาสก์หน้าดีๆอ่ะเราเป็นดาราเราจะรู้ว่าเครื่องสำอาง
แกะมาสก่อน มา
ช่วยแบบ
แจ็คได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันจะติดหน้า
มา
นี่ปู
ตื่นเต้นนะคะ พอดีจะมาสหน้าให้แจ็ค
ชอบจังเลยมันมีแผ่นรองอ่ะ
ใช่
ดีนะเพื่อนไม่
ดูกิฟดู
เห็นเหรอโอ้
รังเกียจเพื่อนเราอ่ะ
ย ตื่นเต้นนะคะคุณแจ็ค
ปูคิดว่าทำบุญ
ตบตาด้วย
ไอ้นิดนึง
เหมือนหมีแพนด้าเลยอีอ้วน แก
<laughs> ขนาดได้
หน้าเหมือนหมี
หืม
อยู่น
แพนด้าเลย
ช่วยช่
ะ
อ่ะ
วย
โอ้ยพี่อาพี่อาดูรักเพื่อน
ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนู
อะไรของป้าเขาย่าป้าย่าเขาอะไรเนี่ย
พี่อาดูรักเพื่อนหนู้
โอ
แล้วทิ้งไว้นานไหมปูทิ้งไว้นานไหม
ย สิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะเห็นไหมคะใช้ง่ายค่ะ
เออเสร็จแล้วต้องล้างน้ำออกไหมครับยังไง
เออดีดี
อืม
ไม่ต้องล้างเลยค่ะ พร้อมทำงานทันทีค่ะ
เออเออ
เออหรือมาสก์ก่อนนอนก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมาเสร็จเดี๋ยวออกจากรายการปูต้องไปล้างมือดีๆนะใช้แอลกอฮอล์ด้วยก็ดีนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
คะ
อันนี้ดีอ่ะ
พิเศษมากขอพูดถึงเรื่องของอาไซมาสโปรโมชั่นเราหน่อยนะครับ
ใช
ค่
่
โปรโมชั่นของเราเนี่ยอา
ะ เป็นยังไงบ้าง
ปู
เป็นไงเป็นไง
acai mask จาก
ทำไมถูกจัง
มันเบรกแตก
ปกติ <laughs> acai mask จากปกติราคา
อ่ะไม่เพราะว่ามัน
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ถูกมาก
บาท วันนี้จะเหลือราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
อ่า
พิเศษสุดนะคะ ถ้าซื้อ acai mask คู่กับ Nola Health Acai Capsule แถมฟรี acai mask หนึ่งกล่องในราคา สามพันเจ็ดร้อย จากปกติ หกพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
Oh my gosh
อ่า
ใช่ค่ะ วันนี้โปรโม ชั่น
เดี๋ยวอาไซ
Oh my
พิเศษค่ะ
มาสหนึ่งกล่องมีกี่แผ่น
ในกล่องมี
เออ
สี่ แผ่นค่ะ
อ่า
สี่แผ่นอ่า
ถ้าใครอยากจะสั่งก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ค่ะ หรือไม่ก็ไป ไลน์ ไอ ดี Nola Health นะคะ
อืม
สี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
อันนี้ confirm ว่าของปูเนาะ
ของปูเองเลยค่ะ
ของปูเลยนะครับคุณ
ใช่
ดี
ผู้ชม
ค่ะ
เนาะ
เนี่ยคุณโทรไปที่เบอร์นี้แล้วคุณสั่งเนี่ยนะครับทุกบาททุกสตางค์เข้ามูลนิธิปูไปรยาแน่นอนนะ
จริง
นี่
ศูนย์ สอง
นี่
หนึ่ง ศูนย์ ห้า
อุ้ยดีอ่ะไอตัว
สี่หนึ่งสอง ศูนย์
นุ่มนุ่ม
นั้นอ่ะ
จริงมันนุ่มมันนุ่ม
เขาบอกว่ามันดีจริงๆ เขา
คือ
เฮ้ยยู
บอกว่าว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นอะไรที่คนทั่วโลกนะทุกทวีปเนี่ยตอนนี้กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากยิ่งมีในร่างกายเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ จะยิ่งดีค่ะ
มันจะยิ่งดีและอันเนี้ย
ไม่ต้องนวด
นวดให้
เจ้าตัวเนี่ยมีเยอะที่สุดในโลกและตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยออกลูกสาวมาเป็นมาสอีกตัว
มาร์คใช่ค่ะ
นะฮะ
ไม่มันต้องทั้งกินด้วยแล้วก็ทั้งมาร์กด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ของปูไปยาเนี่ย
มันจะได้ภายในและภายนอก
ตัวมาร์กเนี่ยใส่แล้วเดินได้ไม่หลุดอะไรเลย
ไหนไหนลองดูสิ
ไม่
เนี่ยขยับได้โยกได้โยกได้
แล้ว แล้วมันเนี่ย มันเออ
ไปของคนอื่นหลุดนะ
อ่า
ไม่แต่มันมันนิ่มมาก
ไหนลองไหนลองไหนลองโยกซิเหมือนบอดี้สเออ
เออ
กิฟกิฟทำให้มันแรงกว่านี้ได้ไหม
แก แกนี่มันก็น่าเกลียดดีเหมือนกันเนาะ
อ่า
ดูสิเออแต่มันนิ่มมากเลยเนี่ยมีการนวดหน้าด้วย
อ่า
โอ๊ย
นะครับ
นวดหน้ายังไม่หลุดเลยเห็นไหมตีแล้วไม่หลุดเลยอืม
เออ
มีมีคิวการ์ดถามว่าทำไมวันนี้โน้ตไม่ม
หน้าอย่างไรนี่เลยอ่ะ
เออทำไม
า
เออพี่โน้ต
อ่ะ
เออก็ผิดหวัง
ไม่มา
เอาไหน
อยู่เหมือนกันนะนึกว่าจะมาเช้าไงคะรายการพี่
ไม่ตื่นเลยหรือว่าอะไร
อย่าบอกนะว่าเขาเขาหึงผมที่คุณมาใส่มาร์คใส่หน้าผม
เช้า
โอ้
ใช่ เพราะว่าเขาโกรธ
ย
โอ้เขาหึงใจ
กลับบ้านไปแล้วอะเมื่อกี้นี้เขาโกรธกลับบ้านเมื่อกี้เขาเดินเข้าสตูแล้วพอเห็นปูใส่มาร์คให้แจ็คเขาก็ต้องรีบกลับเลย
หึงใจโหงอ่ะ
อกหักเลยอย่างเงี้ยเหรอ
บอกเขา
อีกวันอีกวันเจอโน้ตที่ร้านร้านหมอฟัน
โอ้ดีจังเลย ชอบจังเลย
อืม
เออแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็แบบผมกำลังทำฟันใช่ป่ะ
เป็นไงพี่
เออเขาเล่าให้ฟังใช่
เออแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องมาทำฟันใหม่แล้วอ้าวทำไมมาทำใหม่ปีที่ผ่านมาเหมือนเขาเขาไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เออตอนนอนก็เลยต้องดัดฟันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ก็มีเพื่อนดัดฟันด้วยละนะ
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมฝากนิดนึง
หอมอ่ะ อืม
อาซายเบอร์รี่
อืมหอมด้วย
แล้ว
นี่ขอบ
ดีนะ
ก็อาซายมาส
อยากสวยแบบเขาก็ไม่ต้องไปคอยถามเขาใน
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ไอ จีค่ะคุณคุณก็ซื้อของตามเขาเขากินอะไรเขาทาอะไรเขาทำอะไรคุณก็ไปซื้อตามเขาคุณจะได้สวยเหมือนเขาไม่ต้องไปคอยถาม
อืม
ขอบคุณพี่ปูด้วยขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะ
เขา จริง
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณพี่ปู
ๆแล้วแบบเวลาเรียกปูว่าพี่นะปูแบบทำหน้างงอ่ะว่าแบบหน้าแก่
ับ
ใครอายุเยอะกันนี่ปูอายุอะไร
มาก
ยี่สิบหกค่ะ
อ๋อเท่ากันเอ้ยปูเพื่อนเท่าทีน้อง
เออเออ เอ อแตะตัวเลยเว้ย
ตื่นมาคุย